ตกงาน ว่างงาน ไม่อยากทำงานไกลบ้าน ไม่อยากเป็นลูกน้องใคร อยากมีรายได้ เลี้ยงตัวเองและครอบครัว ฟังอิ๋วนะคะ อิ๋วชวนปลูกในวันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จัก หนึ่งอาชีพของอิ๋วที่ทำเลี้ยงครอบครัวมานานหลายปีแล้วนะคะ อิ๋วลงมือทำจริงปฏิบัติจริง แล้วก็ได้ผลจริง อยากจะมาเล่าสู่แล้วก็แชร์ประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการทำสวน ในการเก็บของไปขาย มัดไปขาย หาตลาดยังไง ปลูกยังไงให้พอขาย ปลูกยังไงให้สร้างรายได้ มาฟังกันค่ะ ของอิ๋วเนี่ยนะคะ เป็นเกษตรผสมผสานในพื้นที่ จริงๆแล้วพื้นที่ที่ดูแลอยู่ เอ่อ ราว จริงๆแล้วพื้นที่ อืม มันสองไร่นะคะ สองไร่กว่าๆ แต่ทีนี้เราเป็นแบ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัย แล้วก็ เอ่อ คอก คอกสัตว์ คอกปศุสัตว์นะคะ แล้วก็บ่อปลา ปลูกเกษตรจริงๆเนี่ยอยู่ไม่ถึงไร่นะคะ ไม่ถึงไร่ แต่ว่า อิ๋วสามารถบริหารแล้วก็จัดการพื้นที่ที่มีเพียงน้อยนิดเนี่ย หมุนเวียนทำเกษตรแบบหมุนเวียน ปลูกทุกอย่าง เอ่อ เป็นแบบผสมผสานให้ตัวเองสามารถออกไปขายสร้างรายได้ได้ทุกวันในตอนเช้านะคะ ขั้นต่ำที่อิ๋วทำได้อะก็อยู่ราว สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะคะ ทำไงถึงได้อย่างนั้น มาดูกันค่ะ อันนี้คือผักที่อิ๋วเก็บมาสดๆ อันนี้ยังไม่มีการเตรียมอะไรนะคะ พอมา มาถึงก็วางแล้วก็นึกขึ้นได้ก็เลยอยากจะมาแชร์ อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าตัวเองทำอะไรยังไงบ้าง ถึง ถึง เอ่อ ถึงได้บอกว่า เอ่อ ถ้าตกงานไม่มีงานทำ ควรที่จะมาทำตัวนี้ ใครที่ไม่อยากเป็นลูกจ้างใครเนาะ มา มาจะแชร์ให้ดู <laughs> จะแชร์ให้ดูว่าเราควรจะทำอย่างไรดี ถึงจะมีรายได้ ถึงจะเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ ตามที่อิ๋วเคยพาปลูก ย้อนดูคลิปเก่าๆของอิ๋วได้เลยนะคะ มี มีเยอะ มีปลูกหลายสิ่งหลายอย่างเลย แต่ว่ามีแต่พาชมสวน ยังไม่เคยพา เอ่อ ดูผลผลิตนะคะ อย่างวันนี้อิ๋วเก็บมาได้จะมีที่จะไปขายเป็นหลักๆเลยก็จะมี เอ่อ แมแมงลักนะคะ แมงลักตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บมาสดๆอย่างนี้ยังไม่ได้ไม่เพื่อนๆท่านได้มานี้ไม่ต้องไป แช่น้ำนะคะ ใช้วิธีอย่างนี้นะคะ จุ่ม จุ่มไม่เฉยนะคะ นี่อย่างนี้ สะบัดน้ำออกค่ะ ไม่ต้องให้เขา แช่อยู่ในน้ำนะคะ ถ้าแช่อยู่ในน้ำเนี่ย เดี๋ยวใบเขาจะช้ำ อันนี้เดี๋ยวนะ มีหลายอย่าง ดูดูรู้เลยว่าเป็นผสมผสานจริงๆ คือเดินไปตรงไหนเจอ คือปลูกไปทั่วค่ะ ปลูกไปตรงไหนว่างก็ปลูกแซมๆไป แล้วเวลาเราถือตะกร้าเดินไปเราเจอเราก็เราก็ตัดตัดตัดมา แล้วเราก็จะมานั่งแยกประเภทอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเก็บใบแมงลักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหี่ยวซะก่อนนะคะ อันนี้อยู่ทำสวนอยู่ที่ยโสธรนะคะ มาเลี้ยง ดูแลคน แก่เฒ่าที่บ้านแล้วก็ทำเกษตรไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของแมงลักนะคะ อันนี้โหระพา โหระพาไม่ได้เก็บมาเยอะ เพราะว่าตลาดที่อยู่ไปเป็นตลาดเล็กๆนะคะ เป็นตลาดเล็กๆเราจะเก็บแค่พอขาย วันต่อวัน มันจะได้คงความสด ที่แนะนำให้ปลูกผสมผสานคือไม่อยากจะให้เพื่อนๆไอ้นี่ที่ที่ ที่เป็นเชิงเดี่ยวค่ะ ไม่อยากแนะนำเลยนะคะ เจ็บตัวนะคะทำเกษตรเชิงเดี่ยว เจ็บตัว ไหนจะลงทุนไหนจะเวลาขาย ขายลำบาก และยิ่งต้องไปพึ่งพ่อค้าคนกลางยิ่งเป็นเรื่องที่แบบว่า เหนื่อยสุดๆ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดของทำออกมาชนกันที่ตลาดเยอะๆ เขาก็จะกดราคาเรา เขาก็จะอ้างโน่นอ้างนี่ เขาก็จะ ติเราสารพัด ลูกเล็กไปบ้าง ลูกใหญ่ไปบ้าง งามมั่งไม่งามมั่งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีข้อติข้อติงเขาละค่ะ อันนี้ใบกะเพรานะคะ อันนี้อิวปลูกได้งามมาก จะมีกะเพรามีสองแบบ คือเป็นแบบว่าใบใหญ่แล้วก็เป็นพันธุ์พื้นบ้าน ใบเล็กๆ แต่ว่าจะมีความหอมมาก เราจะเก็บไปทั้งสองอย่าง อันนี้คือทุกพวกนี้คือไม่ให้แช่น้ำนะคะ แค่จุ่ม แค่จุ่มจุ่ม นี่ อ่านี่ส่วนพวกดอกแค ดอกแคเก็บไว้บ้างแล้วค่ะ เอาใส่ในตู้เย็นไว้แล้ว อันนี้ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือช่วงนี้มะเขือของอิ๋วเจอไอ้เพี้ยจักจั่นลงนะคะ ใบร่วงหมดเลยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ว่า คอยติดตามดูค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตลงให้ชมกัน ติดมากระทั่งยาดม เอายาดมไปดมด้วย ทำทำสวนคนเดียวค่ะทำสวนคนเดียว เนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่อยู่บอกว่าวันละสามร้อยนี่คือ เอ่อเรามีเนื้อที่จำกัดใช่ไหมคะเราเราปลูกพืช ไล่ระดับลงมาเหมือนที่อยู่ไปย้อนดูคลิปเก่านะคะมันจะมีมีแนะนำวิธีการปลูกการดูแลจัดสรรพื้นที่อยู่นะคะในในส่วนของ วันนี้ขอขอเป็นแค่แบบการเก็บ มันเก็บก่อนเนาะส่วนการปลูกเดี๋ยวค่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆ จะมี ทริคเทคนิค ดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยค่ะนี่เพราะว่าเราทำจาก ประสบการณ์จริงของเรานะคะทำทำเองเน้นทำเองขายเอง เก็บเกี่ยว แล้วก็ไปนั่งขายเอง อีไปขายที่ตลาดเช้าในหมู่บ้านค่ะเป็นตลาดบ้านนอกบ้านนอกหน่อย ลูกเสียลูกอะไรเราก็เก็บมาด้วย แต่ว่าเราจะไม่ให้ลูกค้านะคะเราจะเอาแต่คัดแต่ของสวยๆ นี่ก็คืออีปลูกรวมกัน ทั้งมะเขือไข่เต่ามะเขือไข่เต่าของอิ๋วก็จะมีหลายชนิดขาดลูกสีขาวไปค่ะ นี่มะเขือไข่เต่ามะเขือตอแหล มีมีหลายตัว ซึ่งเวลาเราไปซื้อในซองหนึ่งอะค่ะมันจะมีรวมมาอย่างนี้เลยนะคะเป็นพันธุ์พื้นบ้าน อันนี้เราสามารถเก็บเม็ดขยายพันธุ์ต่อได้ ส่วนไอ้ตัวนี้ ช่วงนี้เจอเพี้ยจักจั่นลงนะคะไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> น่าสงสารมาก อันนี้คือในส่วนของที่จะเก็บทำเป็นจานนะคะอิ๋วจะใส่เป็นจานจานละสิบบาทขาย เอ่อมะเขือยาวมันก็จะประมาณเนี้ย สามลูกเนี่ยนะคะสิบบาทนี่ ประมาณนี้ เดี๋ยว วันนี้ ก็จะประมาณเท่าไหร่คะสามสิบบาทประมาณสามสิบบาทแล้วก็มะเขือเปราะมะเขือเปราะจะเยอะหน่อยค่ะเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นราคาแพงมาก รู้สึกจะหกเจ็ดลูกแปดลูกสิบบาทนะคะอันนี้ ถาดนี้ก็น่าจะได้ร้อยกว่าบาทแล้วนะคะในสำหรับของตัวนี้ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นสินตัวเอกตัวเอกจะเป็นกระเจี๊ยบ เอ่อ คนรักสุขภาพค่ะ จะชอบนะคะแต่ว่ากำลังจะวายแล้วอันนี้อยู่ปลูกกระเจี๊ยบเนี่ยปลูกใส่กับต้นกะเพราค่ะกะเพราโหระพาแมงลักเนี่ยเอาปลูกแซมๆกันเขาก็จะสามารถพึ่งพาอาศัยอยู่ด้วยกันได้นะคะ นี่ พืชที่อยู่สูง เป็นพืชเถาก็จะอยู่ก็จะให้ขึ้นอยู่สูงสูง เอ่อพืชที่ไม่ต้องการแดดมากก็จะลงไต่ลงระดับลงค่ะมันก็จะเราก็จะได้ปลูกได้เยอะอันนี้อันนี้อิ๋ว เพิ่งได้เก็บนะคะกำลังออกผลผลิตเลย บวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยมตัวนี้จะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะถ้าเป็นพันธุ์ที่เขาใช้ในการตลาด เอ่อมันจะเป็นฝักยาวกว่านี้นะคะเป็นฝักยาว อันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านอิ๋ว ปลูกแบบพวก พืชเศรษฐกิจไม่ไหวเพราะว่าเขากินปุ๋ยแรงมากค่ะกินปุ๋ย กินปุ๋ยเยอะเปลืองปุ๋ยอะค่ะ นี่ดูสิดูตะกร้าอยู่ เอ่อใบนี้ ใบนี้ได้อะไรมาบ้างนี่ได้มะระขี้นกมะระขี้นกนี่ก็ขายดีค่ะ แนะนำเลยค่ะ แนะนำให้ปลูกเลย เพราะว่า ลูกค้าเป็นที่ต้องการมากๆเดี๋ยวนี้ผู้ป่วยเบาหวานเยอะค่ะ คนเขาจะรู้เนาะเขาจะมาสรรหาของที่มีประโยชน์มากินนะคะ นี่อันนี้ คือเราทำไปผสมผสานมีหลายๆอย่างอย่างนี้เนี่ยเราจะได้เปรียบคนอื่นเขา เอ่อ อย่างแรกเลยก็คือสดสดใหม่จากสวนใช่ไหมคะแล้วก็มีหลากหลายให้เราเลือกให้ลูกค้าเลือกค่ะช่วงนี้จะขาดแตงกับถั่วเพราะว่า หน้าฝนนะจะทำยากมากๆค่ะอิ๋วก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ทำนะคะอันไหนที่มันทำแล้วรู้สึกตัวเองยากลำบากเราก็จะไม่ทำ นี่อยากจะแนะนำเลยเพราะเห็นเห็นใคร เห็นเพื่อนๆคนไหนว่างอิ๋วจะแนะนำเขาไปทั่วไปหมดค่ะอยากให้มาทำสร้างรายได้ด้วยกันค่ะ ถ้าเกิดว่า เราปลูกได้สิบชนิดเราเก็บแค่วันละห้าสิบบาทอะไม่ต้องเยอะเนาะอย่างมะเขือเนี่ยเท่านี้ได้มันได้เกินห้าสิบอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นร้อยกว่าบาทแล้ว ถ้าไอเนี่ยอย่างผักบุ้งนี่ผักบุ้งแก้วอีกก็เพิ่งทำสำเร็จนะคะเนี่ยห้าสิบบาท ชะอมยี่สิบสามสิบก็ว่าไปถั่วเฉลี่ยไปเผลอๆได้มากกว่าวันละสามสี่ร้อยอีกนะคะ โอเคมันก็จะมีประมาณนี้ <laughs> ของไม่ได้เตรียมเลยค่ะเก็บมาใหม่ๆ พูดกันด้นสดๆเลย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่า เป็นที่ถูกใจแล้วเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆที่ตกงานไม่รู้จะทำอะไร นะคะขอแค่มีความขยันแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจทุกคนทำได้ค่ะเพราะอิ๋วนะตัวนิดเดียวค่ะ อิ๋วทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้ค่ะสู้ๆนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ